ดีครับ จากร้านบายพาสเบาะนะครับผม คันนี้เป็น Civic ES นะครับ Civic Dimension เบาะเดิมสภาพไม่ไหวแล้วลูกค้าเปลี่ยนเป็นเบาะมือสองญี่ปุ่นนะครับผม Honda CRZ นะครับผมเบาะผ้าสภาพสวยเลย เอ็น สีดำตัวนี้ไม่ค่อยมีเข้ามาครับ นานๆจะหลงมาทีหนึ่งเบาะซักทำความสะอาดเรียบร้อยหอมๆครับผม ฟังก์ชันการใช้งานมีเลื่อนหน้าถอยหลังปรับเอนนอน ปรับสูงครับผมยกสูงต่ำได้ครับอ่าโช้คขึ้น อันนี้โช้คลง น้ำสวยๆแน่นๆเลยนะครับผมเดี๋ยวดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังมีกระเป๋าให้ด้านซ้ายเนาะเดี๋ยวมาดูด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายด้านคนนั่ง มือเดียวคล่องๆเลยครับรางเลื่อน วิธีแปลงขาติดตั้งก็คือต่อเหล็กจากเบาะไปหารูเดิมของรถนะครับ ไม่ได้จอดรถเสียหายเนาะ รับประกันดูแลให้ครับหลังการติดตั้ง เบาะนอนได้เยอะนะครับผม นอนได้ราบเลยอันนี้ ก็มีตัวพับเร็วครับถ้าเป็นรถ สองประตูแต่อันนี้ไม่ได้ใช้นี่เป็นสี่ประตู ประมาณนี้นะครับผมยังไงฝากเพจร้านด้วยนะครับบายพาสเบาะชลบุรีศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม แปด ห้า ห้าขอบคุณครับ